Channel Miss Tarot สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนะคะ อ่านพลังงานให้ในช่วงของเดือนสิงหาคมและกันยายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออนุญาตรวบนะคะ อ่านให้ละกันเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเปิดทำคลิปเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามีเพื่อนๆบางคนเนี่ยหลังไมค์มาบอกว่ายังรอฟังอยู่นะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ละเอียดละเอียดทดแทนให้แล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปกันเป็นครั้งแรกนะคะ กดสามเหลี่ยมเล็กๆใต้คลิปจะมีรายละเอียดการแบ่งราศีของเฉพาะทางช่องนี้ไว้ให้พร้อมทั้งช่องทางการติดต่อ แล้วก็จะมีลิงก์ playlist การปรับพลังงานความสุขความสำเร็จนะคะ ที่จะเป็นเวิร์กช็อปง่ายๆ คุณไปทำเองได้ เพื่อให้คุณปรับพลังงานของคุณในการเปิดรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็การเปิดพลังงานของทางช่องนี้อย่างที่บอกมาตลอดว่ามันเป็นการเปิดดวงรวมของคนทั่วโลก เพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่แล้วที่จะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ หรือสลับฝั่งกันก็ได้ระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าได้ซีเรียสไป ถ้าบางครั้งบางทีมันไม่ตรงมันไม่ใช่ หรือมันไม่ดีต่อใจบ้าง เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของใครบางคนในโลกใบนี้ที่เขาอาจจะกำลังทุกข์อยู่นะคะ แล้วเขาต้องการคำแนะนำหรือแนวทางอะไรบางอย่าง เพื่อเขาจะไปต่อได้อย่างมีความสุขได้เร็วขึ้น เราก็แค่ฟังแล้วแล้วก็เราก็อวยพรให้กันและกันนะคะ ให้ทุกดวงจิตเนี่ยพบเจอแต่ความสุขได้เร็วที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกัน แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเปิดให้แล้วนะคะสำหรับชาวกุมนะคะ อาจจะสลับฟังกันได้นะคะ ระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขาอย่างที่บอกในตอนต้นค่อยๆฟังไปก่อนนะคะ ชาวกุมพลังงานหลักนะคะเป็น The Fool นะคะ ขยายแล้วก็เป็นสามไม้เท้านะคะ The World แล้วก็เก้าดาบนะคะ ในช่วงเดือนสิงหากันยานะคะเจ็ดเหรียญสี่ไม้เท้าหนึ่งถ้วยนะคะหกเหรียญแล้วก็แปดเหรียญนะคะ โฟกัสเรื่องของงานเงินมากเลยนะคะขยายแปดเหรียญเป็นสองเหรียญห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ไนท์ถือไม้เท้า ตัวคุณเองโฟกัสเรื่องของความมั่นคงในชีวิตความสุขนะคะ คุณอาจจะเคยอดทนรอคอยหรือเคยเครียดนะคะ ในชีวิต มีปัญหามากมายในชีวิตเลยนะคะ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณอะถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีอะปัญหาบางอย่างมันยังไม่หมดไปหรอก แต่คุณต้องแพลนชีวิตของคุณให้ ให้ไปสู่ทิศทางที่มีความเจริญรุ่งเรืองหรือมีการพัฒนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานะหรือด้านความสุขความมั่นคงในชีวิตนะคะ ในเรื่องของความรักดูคุณจะปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางได้ขึ้นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าในตอนนี้บางทีบางท่านอาจจะยังมีสถานการณ์ ความทุกข์ความกังวลอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของความรักอ่ะ ยังอาจจะยังไม่ไม่ได้อย่างใจนัก แต่ คุณจะไม่ให้เรื่องนี้มารบกวนจิตใจคุณนะคะ คุณจะพยายามปลดปล่อยมันออกไปแล้วก็ไปโฟกัสในสิ่งที่ อ่า เป็น passion ของคุณนะคะ ในสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องงานที่ทำให้ชีวิตคุณน่ะ อ่า เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ เป็นขาขึ้นในชีวิตนะคะ คุณจะไปโฟกัสสิ่งนั้นอย่างสนุกสนานมากขึ้นนะคะ จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะคะ อ่า มีโอกาสที่หลายๆท่านเลยนะคะ ที่สิ่งใดที่คุณพยายาม ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ อดทนทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันจะ ออกมาเป็นผลลัพธ์นะคะ ในช่วงแรกๆอาจจะ เป็นเรื่องของ ให้ในเรื่องของความสุขให้กับคุณก่อนนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้อะ มัน มันกำลังจะไปในทิศทางที่กำลัง มองเห็น เค้าโครงของมันและมองเห็นผลลัพธ์ของมันบ้างแล้วนะคะ หรือว่า อ่า ได้ในเรื่องของผลลัพธ์ของมันมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ กำลังค่อยๆแบบดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็ มีโอกาสที่จะดีขึ้นดีขึ้นมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์มีคนนึงนะคะที่ตัวคุณเองอ่ะ อยากที่จะ คือยังมั่นคงกับเขาอยู่อะ ยังรู้- รู้สึกถึงเขาอยู่ แล้วก็คิดถึงมากๆเลยนะคะ อยาก อยากที่จะให้เขามาขอโอกาส ถ้าเขามาขอโอกาส ถ้าเขายังเสียดายคุณอยู่อะนะคะ คุณก็ ก็ยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะ แต่ในขณะเดียวกันก็คือ ถ้ามีใครมาสนใจคุณนะคะ คุณก็ พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเช่นกันนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าดูแล้วก็คือยังไม่ได้จะให้สถานะกับใครนะคะ ทีนี้คู่กรณีของชาวกุมนะคะ ในช่วงของเดือน สิงหากันยาล่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของเขานะคะ มีเรื่องราวแบบไหน มีใครเข้ามาในชีวิตเขาไหมนะคะ ตัวเขาเอง พลังงานหลักเป็น Wheel of Fortune นะคะ ขยายแล้วเป็น อ่า Strength King ถือไม้เท้า แล้วก็ หกไม้เท้านะคะ ในช่วงสิงหากันยาของเขาเป็น อ่า King ถือดาบนะคะ แล้วก็ หกดาบ เจ็ดไม้เท้า Tower ห้าดาบ ขยายแล้วเป็น เอ่อ Emperor นะคะ King ถือไม้ อ่า Knight ถือไม้เท้า แล้วก็ ห้าถ้วย ตัวเขาเองเคยแบบมีความสัมพันธ์ที่วนเวียนสร้างปัญหาให้กันและกัน นะคะ อาจจะความสัมพันธ์นั้นจบไปแล้ว ปัญหาก็มาจากตัวเขานี่แหละ ที่เคยมีความมั่นใจว่าจะตัดคนคนนั้นออกไปได้นะคะ เขาอาจจะเคยแบบอยู่ดีๆก็หมด passion คนคนนั้นไปนะคะ อาจจะทำอะไรลับหลังหรือ อ่า อยู่ดีๆก็ทอดทิ้งคนคนนั้นมาเลยก็ได้ จากมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าคิดว่าวิธีการที่ตัดคนคนนั้นออกไปจากชีวิตเนี่ย มันจะเป็นการแก้ปัญหา ที่เขาคิดว่ามัน มันดีที่สุดแล้วแหละ ใน ในช่วงของมุมมองความคิดเขาในตอนนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ก็คือสรุปง่ายๆก็คือเขาทำมันพังแล้วก็ทำให้มันเกิดการกินแหนงแคลงใจกันนะคะ การไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือความรู้สึกแย่ ทีนี้ตอนนี้เขาเป็นยังไง เขาคิดว่าเขาอาจจะแบบควบคุมความสัมพันธ์นั้นได้นะคะ อาจจะแบบ คนคนนั้นอาจจะยังรักเขาอยู่ แล้ว เขา จะกลับไปเมื่อไหร่ก็ได้ นะคะ เพราะมันเคยแบบวนเวียนกลับไปสร้างปัญหาให้กันและกัน แต่ว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีอะไรที่มันน่าสนใจนะคะ เข้ามาในชีวิตเขานะคะ มีอะไรที่มันดึงดูดความสนใจเขานะคะ แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะ ยิ่งนานวันเข้าเขารู้สึกเสียดายคนคนนั้นนะคะ เสียดายมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้คนคนนั้นทักกลับมาจังเลย อยากที่ อยากที่จะให้มีแบบจังหวะดีๆ โอกาสดีๆ ที่จะทำให้เรื่องราวเก่าๆมันหวนกลับคืนมา เขาคิดว่า เขารู้แล้วนะคะ ว่าเขาทำผิดพลาดไป แล้วเขาก็อยากที่จะแก้ไข ถ้ามีจังหวะดีๆเข้ามา โอกาสดีๆเอื้อมา หรือคนคนนั้นทักมา เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ตัวเขาเองจะชัดเจนกับคนคนนั้นนะคะ จะทำให้ อ่า ความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่น่าภาคภูมิใจและมีความสุข ขอโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวนะ ฉันจะทำให้มันดีเลยนะคะ ในความคิดของเขาเป็นอย่างนั้นนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยว มาดูกันซิ ว่า แล้วกับ ชาวกุมนะคะ เขาคิดจะทำ ในช่วงสิงหากันยาคะ นี่ไง อยากให้ชาวกุมทักมาจังเลยนะคะ เขารู้สึกว่าทำไมชาวกุมถึงได้ มีทีท่าเหมือนจะแบบง้อยากนะคะ หรือว่า ไม่ ไม่ ไม่สนใจเขาแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นหนึ่งไม้เท้า อยากเริ่มกันอีกครั้งนะคะ อ่า สเตรน สี่ดาบ แปดเหรียญ อ่า ควีนดาบนะคะ ขอขยาย Wheel of Fortune เป็นไนท์ถือถ้วยนะคะ แล้วก็ ควีนถือไม้ สี่ ถ้วยนะคะ ขอขยายควีนดาบ เป็นห้าถ้วยนะคะ Strength แล้วก็ The Lover เหมือนเขาไปแบบ เสีย energy หรือว่าเสียแบบ เวลานะคะ กับ คนอื่นๆนะคะ ที่เขาคิดว่าน่าสนใจมาเยอะแล้วล่ะ และตอนนี้เขาเรียนรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะคะ ของเขาเลย เขาคิดถึง อ่า แล้วก็เสียดายนะคะ คน อ่า เสียดายชาวกุมนะคะ การที่เขาไปคบคนอื่น ก็เพราะว่าเขาพยายามที่จะแบบควบคุมความรู้สึกเสียดายคุณนี่แหละ ก็คบแก้เหงาไปนะคะ พยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ย ก็พยายามจนเหนื่อยแล้วล่ะ นะคะ เพราะเขาคิดว่าการกลับมาหาชาวกุมเนี่ยมันอาจจะยากก็ได้นะคะ ดูชาวกุมจะไม่ จะไม่ใจดีกับเขาอีกต่อไปแล้ว นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้เลย กับความสัมพันธ์เกี่ยวกับชาวกุมนะคะ ก็ เหมือนกับว่าถ้าเขาไปทำดีด้วยนะคะ ไปตื้อไปง้อ ชาวกุมจะ จะสนใจเขาไหมนะคะ จะยังมีโอกาสมีจังหวะดีๆไหมนะเงี้ย แต่เท่าที่ดูตรงนี้ก็คืออยากจะเริ่มใหม่ กับชาวกุม แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ก็กลัวว่าจะโดน ชาวกุมเนี่ย เหมือนกับเม้งกลับมานะคะ หรือว่าแบบชาวกุมอาจกลัวว่าชาวกุมอาจจะไม่รับอะไรเงี้ย เขาจะ เขาดูชาวกุมว่าใจแข็งมากๆนะคะ ทีนี้ดูสรุปซิว่าคู่นี้แล้วตกลงจะยังไง จะสมหวังกันได้ไหมคะ Hermit อุ๊ยขอโทษค่ะ อ่า เป็น Chariot นะคะ The World แล้วก็ King ถือไม้ สิบถ้วย แล้วก็แปด แปดเหรียญนั่นเอง ถ้ามัวลังเลมันจะช้านะ ถ้ามัวลังเลจะช้า ถ้ามัวแต่ว่า เสียดายเขา แต่ว่า อ่า เปิดรับคนอื่นเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช้าเพราะว่า เอ่อ คนอื่นเข้ามาก็คือทำให้คุณเสียเวลาไปนะคะ ทำให้เสียเวลาไป แล้วก็ทำให้แบบ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่สนใจในสิ่งที่คุณจะหยิบยื่นให้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังรักคุณอยู่นะคะ ต้องมาพร้อมกับความจริงใจและความอดทนและความสม่ำเสมอนะคะ มีโอกาสนะคะ ถ้าเกิดว่า สม่ำเสมอแล้วก็พยายามนะคะ ชัดเจนนะคะ ถ้ารักก็คืออดทนพิสูจน์ตัวเองนั่นเองนะคะ คุณจะได้รับความสุขเต็มสิบ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนากันแบบที่ว่า ดีมากๆเลยนะคะ เป็นความสุขของคุณทั้งคู่เลย แล้วก็เหมือนกับว่ายิ่งคบกันก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองนะคะ แต่ว่า ต้องเรียนรู้ก่อนนะว่าไม่ว่าจะไป คบใครหรือมีใครเข้ามาให้เลือกก็เถอะอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องไปเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วใจคุณน่ะรักใคร นะคะ คุณรักใครคุณเสียดายใครหรอนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายนะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกเสียดายแล้วก็ยังคิดถึงคนคนนั้นมากนะคะ นั่นแหละมันคือความรัก ค้นหาความรักของคุณให้เจอนะคะ แล้วคุณจะ พบกับ โอ้โห ความสุขที่แบบว่าทั้งพัฒนากัน ส่งเสริมกันได้ดีมากนะคะ แล้วก็แฮปปี้มีความสุขมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ความสุขแบบนี้คุณไปค้นหาให้เจอนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับ ชาวกุมภ์นะ อ่านไปแล้วก็ขนลุกไปเลยนะคะสำหรับชาวกุมและคู่กรณีนะคะ ค้นหาความสุขของคุณให้เจอนะ เพราะว่าจังหวะเนี้ยคือ คือจังหวะที่ดีที่สุดคือจังหวะที่เราสร้างขึ้นเองนั่นแหละนะคะ ด้วยความจริงใจนะ ไม่ต้องหมกเม็ดนะคะ นั่นแหละค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ส่งพลัง ส่งพลังงานดีๆ ส่งกำลังใจให้คู่นี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ของชาวกุมและชาวสองทั่วโลกเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบแฮปปี้มีความสุขแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จบแล้ว ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปรอฟังละกันนะคะ สวัสดีค่ะ